วันนี้เรามีแผนการที่ร้ายกาจซึ่งตอนนี้เอเลียสนอนหลับอยู่เหมือนเยี่ยมสุดๆซึ่งแผนการของเราก็คือ นี่คือกระเป๋าระเบิดแต่เป็นของปลอมเราจะล็อกเอเลียสไว้กับมันเอเลียสต้องเชื่ออย่างสนิทแน่ๆเราเราเรา เราจะแก้มันด้วยไอ้นี่แหละฉันว่ากุญแจมือมันน่ารักไปนะซึ่งเราจะสวมบทเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็คอยสื่อสารกับเอเลียสด้วยเจ้าหูฟังบลูทูธและเราติดกาวไว้จากนั้นเรารอแค่เอเลียสตื่นเอเลียส ขอให้สนุกนะขอโทษน้องชาย
อืม อ้าบัดเจ้า ใครมันมาเล่นพิเรนอีกเนี่ยเอามาล็อกไว้ทำไมก็ไม่รู้ เบน นี่มึงอยู่ไหนเนี่ยกระเป๋านี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
สวัสดี
โอ้
ฉันคือเจ้าของกระเป๋า
มึงเป็นใคร
นายไม่จำเป็นต้องรู้ นายต้องทำตามฉัน
ไม่เว้ย
ในกระเป๋านั้นมีระเบิดเข้าใจไหม
โอเคจะให้ทำอะไรบ้างมาเลยพวก
ทำตามฉันก็พอ
แล้วนายจะให้ฉันทำอะไรล่ะฉันไม่ได้ไปทำอะไรให้นายเลยนะพวกเอ้ย
ทำสิ
เอางี้
เอายังไง
ฉันจะเอานี่ไปส่งนายแล้วเราไม่รู้จักกันเลยนะ และถ้าหากว่านายฆ่าฉันฉันก็จะตายเข้าใจไหมและฉันจะไปหลอกนาย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะฆ่า
ไม่เว้ย อย่าฆ่าฉันเลยนะพวก
ฉันจะฆ่า
ฉันจะยอมทำทุกอย่างเพื่อนายเลย ต้องการอะไรพูดมา
เดินออกมาจากบ้าน
ได้เลยพวกจัดให้
เร็วเข้า รีบออกมาเดี๋ยวนี้
ป่ามาแล้ว
เดินไป ตามถนนซะไอ้หนู รับแล้ว
ไม่รู้ว่าเอเลียสจะเดินไปถึงไหนนะเนี่ยเฮ้ยน่าสงสาร
เอาละไอ้หนูเดินเข้าไปในห้างซะ
ให้ฉันเข้าไปทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะระเบิดห้าง
ทำตามที่สั่งซะ
ได้ได้ได้โอเค
ถ้านายไม่อยากตายแล้วก็ห้ามขัดขืนคำสั่งไม่งั้นบูม
จะทำอะไรผมเลยนะครับ
ถ้างั้นก็ทำตามซะ นายเหลือเวลาอีกหกชั่วโมง นายต้องหาฉันให้เจอ และเอากระเป๋ามาให้ฉัน นายจงร้องเพลงแล้วก็เต้นไปด้วยซะ ตอนนี้นายอยู่ที่ไหน
ฉันอยู่ที่ร้านเสื้อผ้า
นายจงอย่าลืมว่ากุญแจปลดระเบิดอยู่ที่ฉัน เพราะฉะนั้นนายจงเต้นซะ แล้วพูดว่าควยไรสัตว์
ก่อนจะเต้นมันต้องม้วนตัวก่อนนะครับผมก็ต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยพ่อแม่ไม่เคยให้ทำแบบนี้สักที มีแต่กิ้งกูลงเขาแล้วก็เอาขี้เถ้ายัดปากทั้งเวลาต้องออกกำลังกายเป็นควยไรสัตว์ up and down up and down โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ฉันรอนายไม่ไหวแล้วนะพวก ฉันจะกดระเบิดแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว จะระเบิดห้างนี้ทิ้ง
เฮ้ยจะทำไหมเว้ยอย่างน้อยก็แขนขาดขอให้หำปลอดภัยเป็นพอเอายังเอาหรือยังเฮ้ย
หลับตาแล้ววิ่งข้าม แล้วน่าจะปลอดภัย
นายจะบ้าเหรอพระเจ้าโปรดคุ้มครองลูกด้วย
มันต้องอย่างนี้สิ
นายให้ฉันมาทำไม
นายจงเข้าไปในบ้านและรีดไถเงินของยายนายมาซะ ไม่งั้นฉันจะกดระเบิดเดี๋ยวนี้เลย
นายจะบ้าหรือไงเนี่ยฉันไม่กล้าทำหรอกเดี๋ยวยายดุเอา
เลือกเอาจะตายหรือจะให้ยายดุ
อ้าวเหี้ย สวัสดีครับคุณยายเอาเงินที่มีมาทั้งหมดเลยผมต้องการมันทั้งหมดเดี๋ยวนี้เลย
กูมีแต่เบี้ยสูงอายุ
อะไรก็ได้เอามาให้หมด
ออกไป
ผมออกไปผมก็ตายนะสิ
มึงจะเอาเงินไปเปย์กับเธอใช่ไหมกูจะเอาไว้ซื้อหมาก
ไม่ได้
นี่มึงข่มขู่ยายเหรอ
ยายไม่รักผม
ไปไปไกลๆเลยไอ้หลานไม่ดีเอ้ย
เมื่อกี้ฉันให้อภัยนายแต่นายต้องเดินไปแล้วก็เปิดหน้าต่างบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ยายดุนะเว้ย
จากนั้นชูนิ้วกลางขึ้นมาซะ
รักนะคุณยาย
เอาละต่อไปขี้ใส่หน้าบ้าน
คิดว่าเป็นปุ๋ยก็แล้วกันนะคุณ
เราหลอกเขามาที่นี่ เอาเฮ้ยแล้วนายจะทำอะไรกับเขาละเบน เราหลอกเขาว่าจะเจอกันที่นี่และจากนั้น เราจะให้รถขี่ผ่านอย่างแรงและน้ำอยู่ถนนก็จะพุ่งใส่เขาและก่อนหน้านี้จะให้เขาเต้นด้วยตาตุกตวง
นายอยู่ไหนพวกออกมาแล้วพวก
จงทำตามที่ฉันสั่งไว้ซะ
นี่มันจะให้กูเต้นตลอดแล้วเหรอเห็นเขาฮิตเพลงนี้แล้วพี่จัดให้น้องเอ้ย ก็มาดูมันนี้จะต้องตัวตตัวตัวตตัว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 พอแล้วมั้งไอ้สัส เอาละพวกทำตามแล้ว ออกมาสิ โอ้ยจะได้เอามือแล้วคุยครับกูจะไปเผาบ้านมึงไอ้สัส ไอ้สลัดผักเอ้ยไม่ออกมาก็ไปอยู่แม่งแล้วสัตว์อ้ำเปียกหมดแล้ว อ้า เฮ้ย
เอาล่ะนายเห็นคนเยอะๆไหมตรงนั้นแหละบอกว่าเป็นควยไรสัตว์เลยทำเดี๋ยวนี้
เป็นควยไรสัตว์ รอเหี้ยแล้วเราวิ่งเลยสัตว์
เฮ้ยหมอนั่นอย่ามีปัญหาเลยไง
ไม่ครับไม่ครับ
แถวนี้ นั่นไงเขาอยู่นั่น
นี่มันที่ไหนเนี่ยมีแต่แกะเต็มไปหมด
นายจงต้อนแกะแล้วบอกว่าเป็นควยไรสัตว์ซะทำทำเดี๋ยวนี้
โอ้ยเป็นควยไรสัตว์เจอกูแน่นอนเลย
เฮ้ยอย่าทำผมเลยครับ
เป็นควยไรสัตว์มาดิเลย
ผมไม่ทำอะไรให้เนี่ย
เอาละของถึงที่หมายแล้วพวกเอากุญแจมาให้ฉันซะ
นายต้องทำตามฉันก่อน ถอดกางเกงออกซะ และแก่งหำ
มึงจะบ้า
นายเหลือเวลาเพียงสามนาทีก่อนมันจะระเบิดนะพวก
โว้ย มึงพอใจยัง
แกว่งหำของนายซะ
หำควงพี่ข้าถ้ามันแข็งแล้วมึงตายมึงรู้จักปลาเลียดน้อยเป็นละบุย
เอาละกุญแจอยู่ข้างๆนายนั่นแหละ
หวยไม่บอกตั้งแต่แรกมึงจะล็อกอโลแสนซับหรือไง
เร็วเข้าเวลามันเหลือน้อยแล้ว ขอโทษน้องชาย
อัปเจ้า มันคุ้นๆ ไอ้เบน มึงกลับมาได้แล้วมึงกูจะฆ่ามึง